สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ช่องคนบ้าบอลติดสนามทุกท่านครับ สรุปข่าวตลาดนักเตะรอบวันนะครับ ประจำวันที่ 12 มิถุนายนนะครับ 2563 นะครับ ล่าสุดนะหงส์กับผีมีเป้าหมายใหม่ครับ สิงห์ติดขัดดิวแวร์เนอร์ครับ ล่าสุดนะครับสรุปข่าวซุบซิบในตลาดซื้อขายนักเตะรอบวันนะหงส์แดงลิเวอร์พูลครับมีเป้าหมายใหม่ให้เดอะคอปลุ้นครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเล็ง 2 ดาวยิงครับลงทั้งอัปเดตเพิ่มเติมของทีมเชลซีและอาร์เซนอลครับ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยครับ ล่าสุดเนี่ยหงส์แดงลิเวอร์พูลครับให้ความสนใจคว้าตัวมิลานสกินเนียครับกองหลังทีมชาติสโลวาเกียของงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับที่มีมาตินสเกอร์เทลเนี่ยอดีตแข้งหงแดงเป็นไอดอลครับคาดว่ามีค่าตัวประมาณ 45 ล้านปอนด์ครับอันนี้คือข่าวจากกาเซตาเดโรสปอร์ตนะครับ ล่าสุดมาที่ข่าวต่อไปครับคือข่าวสิงโตน้ำเงินครามเชลซีครับยังไม่ประกาศคว้าตัวตีโมแวร์เนอร์นะครับกองหน้าทีมชาติเยอรมนีของอาร์เบไลป์ซิกเนี่ยทั้งนี้ตกลงจ่ายค่าฉีกสัญญาแล้วครับ เพราะต้องรอตรวจร่างกายครับแต่แวร์เนอร์ไม่สามารถเดินทางไปที่สหราชอาณาจักรได้ครับเพราะติดกฎโควิด -19 ครับของบุนเดสลีกา ส่วนแพทย์ของเชลซีก็ไม่สามารถบินไปเยอรมนีได้เช่นกันนะครับเพราะถ้ากลับมาอังกฤษต้องโดนกักตัว 14 วันดังนั้นจึงอาจต้องรอบุนเดสลีกาจบฤดูกาลในวันที่ 27 มิถุนายนนี้นะครับ เอาละครับปีศาจแดงแมนยูเนี่ยมีเป้าหมายใหม่ครับสนใจคว้าตัวอูมาซาดิกนะครับกองหน้าวัย 23 ปีชาวไนจีเรียของปาร์ติซานเบลเกรดนะครับที่ซัดไปแล้ว 17 ประตูจากการลงเล่น 35 นัดในฤดูกาลนี้นะครับ โดยเขามีประสบการณ์เคยค้าแข่งกับโรม่าและกลาสโกเรนเจอร์แบบยืมตัวมาแล้วนะครับ ล่าสุดหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังพิจารณาคว้าตัวนิโคลายซานิเอโลนะครับ ตัวรุกทีมชาติอิตาลีวัย 20 ปีของโรม่าเนี่ยมาร่วมทัพครับคาดกันว่าโรม่าต้องการค่าตัวสูงถึง 53.9 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับ เอาละครับมาที่ข่าวต่อไปคือข่าวของเชลซีนะครับล่าสุดเนี่ยสิงโตน้ำเงินครามเชลซีเนี่ยกำลังพิจารณาอาจจะปล่อยเอ็นโกโลกองเต้นะครับกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยออกจากทีม เพื่อระดมทุนเสริมทัพนะครับเพราะก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจอปิดดีลแวร์เนอร์ไปแล้วนะครับด้วยค่าตัว 54 ล้านปอนด์ แถมยังมีข่าวกับเบนชีเวลแบ็คขวาของเลสเตอร์ที่มีค่าตัวสูงถึง 75 ล้านปอนด์อีกต่างหากนะครับ ถ้าสิงห์บลูพร้อมปล่อยกองเต้คาดว่าเรอัลมาดริดอาจสนดึงไปร่วมทีมนะครับ เรามาที่ข่าวของปีศาจแดงครับล่าสุดแมนยูเนี่ยยังคงให้ความสนใจกับมุสซาเดมเบเล่นะครับกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยของโอลิมปิกลียงที่โชว์ฟอร์มสุดเจ๋งครับซัดไป 16 ประตูในลีกเอิงซีซั่นล่าสุดนะครับ มาที่ข่าวของจาขอบปาเตครับล่าสุดเนี่ยจาขอบปาเตพ่อของโทมัสปาเตนะครับกองกลางตัวเก่งของแอตเลติโกมาดริดเนี่ยเผยไม่ได้มีแค่อาร์เซนอลทีมเดียวครับที่สนใจลูกชายของตนครับแต่ ถ้าทีมไหนอยากได้ก็แค่ทุ่มค่าฉีกสัญญา 44.5 ล้านปอนด์ก็เอาไปเลยนะครับ ปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยต้องระวังให้ดีครับหลังมีข่าวว่าอินเตอร์มิลานเนี่ย พร้อมทุ่มเงิน 27 ล้านปอนด์นะครับเพื่อขอ ซื้อตัวเฮกเตอร์เบเยรินนะครับแบ็คขวาชาวสเปนไปเสริมทัพนะครับ หลังจากเจ้าตัวเนี่ย ยังไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับปืนใหญ่นะครับแทนที่ของเดิมที่จะหมดลงในปี 2023 นะครับโอเคครับมาที่ข่าวสุดท้ายคือข่าวของสเปอร์นะครับกับเชลซีเนี่ย ล่าสุดเนี่ยท็อตแนมฮอตสเปอร์และเชลซีครับอาจจะต้องคิดหนักเลยนะครับเมื่อพวกเขาอาจจะต้องทุ่มเงินบวกแนบกองหลังไปอีกหนึ่งรายครับเพื่อแลกคว้าตัวฟิลิปเป้คูตินโญ่กองกลางของบาร์เซโลนานะครับโอเคครับสรุปตลาดซื้อขายประจำวันที่ 12 มิถุนามีเท่านี้ครับใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ